เออ ไปทางพุ้นเฮา
ผู้นั้นยินว่าเบียร์บุญลูก ยินรวมๆ มา
อย่าไปใกล้เพิ่นหลาย เอาเลยบ่
เอาพากเลย
ครับ ครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ที่พระคุณเจ้าเพิ่นมาแต่พุ้นล่ะครับ วัดบูรพาราม แล้วก็พระประจำอยู่วัดใหม่ศรีอุดมสุข วัดบูรพารามก็ได้ความเมตตาจากเจ้าอาวาสเพิ่น เพิ่นมาเป็นดูแลเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ว่าทางวัดใหม่ศรีอุดมของเฮาได้เทคานพระอุโบสถประจำวัดนั่นนะครับ จากเพิ่นก็มาเบิดวัดนะครับ ทางบ้านเมืองเฮาก็มาหลายสุผู้ขันว่า สุผู้สุคนนะครับ มีทุกเพศทุกวัย แต่ละแม่ใหญ่แดงไม่ใช่ล่ะ เพิ่นอายุเกือบ 80 เพิ่นก็มานะครับ มีแต่เพศหญิงสิหลายกว่าเพศชายอยู่ เพศ <laughs> มีสุผู้ร่วมมือร่วมใจกันนะ มื้อนี้ก็ได้หลายแผงเอกคานนะครับ คานปูนก็จนสิเบิดแล้วครับ เหลือ 13 สอบเดียวเนี่ย จากคนละครับ เกือบ 100 สอบนะครับ ก็โอ้ ถือว่าความสามัคคี อันนี้บ่ได้ เพิ่นทั้งวัดวาอารามของเฮาเนี่ย ตั้งแต่สร้างศาลาแล้วบ่ค่อยได้จ้างนะครับ เอาความสามัคคีกันเป็นหลักนะครับ ก็ไอ้ส่วนปัจจอกปัจจัยมันก็ทยอยมานะครับ ก็มีก็สร้างนะ บ่มีก็หยุดไว้นะครับ ก็นะครับ เหงาระวังพอเนาะ
บ้านพ่อเอาอีกเนี่ย
ฮะ เอาจังได๋ล่ะ อ๋อ
โอ้ย
เออ ก็คุณละครับ ก็ได้ข่าวดีนะครับ อีกบ่จักเดือนก็เพิ่นสิมีการบวชลูกบวชหลานนะครับ ให้กองบุญใหญ่ของเพิ่นประมาณเก้ากองนะครับ เพิ่นก็สินี่ล่ะครับ ประมาณเดือนมีนานะครับ ทั้งเจ้าอาวาสเพิ่นก็สิได้แรงงานเพิ่ม <laughs> ครับ แรงงานเพิ่ม สิขาดบ่ได้ก็พุ้นแหล้ว วัดบูรพารามเพิ่นมาสุ วัดมีเทปูนเทหยังเพิ่นก็มาซอยอยู่ตลอดนะครับ ขอบพระคุณ ขอบคุณหลายๆ สำหรับไอ้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าของเพิ่นนะครับ ทางวัดบูรพารามนะครับ อันนี้ก็มาครับ มื้อนี้เดือนหงายไปแน่พี่น้อง ปกติเที่ยวก่อนเนี่ย โอ้ย ไออากาศเนี่ยหนาวสั่นอยู่ก็มื้อนี้เปลี่ยนแปลงครับ กะเฮาบ้านเฮาก็คือว่าแหละ อากาศมันเดี๋ยวนี้เข้าสู่ ฮ้อนแล้ว ไอ้ดอกฮังก็กำลังสิบานนะครับ อยู่ข้างหอระฆัง มีต้นฮังเลยครับ ก็กำลังทั้งรอบศาลากำลังปรับภูมิทัศน์นะครับ ได้หินมา หินภูเขานะครับ ก้อนบักใหญ่ๆ ทั้งพระสงฆ์พระเจ้า พระเจ้าอาวาสนั่นล่ะ พาลูกวัดเพิ่นเรียบเรียง ถ้าจักมื้อสิทั้งเจ้าของคลิปเพิ่นไปก็สิถ่ายเบิ่งอยู่ดอก ไปพุ้นละ ทั้งเดียวนี่เพิ่นเรียงแล้ว ทั้งโรงครัวนะครับ ก็วัดของเฮานี่ก็ได้เขตอิหยังก็ได้ตั้งวัดนี่ก็ปี 59 นะครับ ปี 59 2559 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดใหม่อยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเพื่อนๆ ค่ะ ที่ชมคลิป ขอบคุณอันผู้บรรยายค่ะ ขอบคุณคุณพ่อผู้บรรยาย ขอบคุณอันนักแสดงในคลิปเนาะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ